ต้นอะไรเอ่ย เป็นสมุนไพรด้วยนะครับ ใช่แล้วครับ ต้นผักบุ้งที่ทุกคนได้รู้จักกัน นี่คือผักบุ้งนา หรือผักบุ้งแดง เป็นผักบุ้งพันธุ์ไทยที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ตามท้องนา นิยมนำมาประกอบอาหาร รับประทานคู่กับน้ำพริก และส้มตำ ผักบุ้งเป็นผักขึ้นชื่อสรรพคุณเรื่องบำรุงสายตา แต่ยังมีสรรพคุณดีๆ อยู่อีกเยอะนะครับ เรามาดูสรรพคุณของผักบุ้งกัน สรรพคุณของผักบุ้งแดง หรือผักบุ้งนา ตำราได้กล่าวไว้ว่า ใบรสเย็น ใช้รักษาโรคริดสีดวงทวาร ถอนพิษยาเบื่อเมา แก้พิษฝี ถอนพิษแมลงสัตว์กัดต่อย ใช้แก้พิษขนของบุ้ง แก้ปวดอักเสบ ยอดอ่อน ใช้ถอนพิษ ใช้รักษาริดสีดวงทวาร แก้หวัด ราก ใช้ถอนพิษ ช่วยบรรเทาอาการไอ แก้ไอเรื้อรัง ผักบุ้งแดงเป็นผักที่หาง่าย มากสรรพคุณ อย่าลืมผักบุ้งแดงในมื้ออาหารเพื่อสุขภาพของทุกๆท่านนะครับ พบกันใหม่กับยูฮูพาดูในตอนหน้าครับ